สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์แม่นบ่ค่ะ วันที่ 15 ค่ะ คุณผู้ชม 15 เมษายนค่ะ จินตนาจะลงแนวทางฮานอยค่ะ คุณผู้ชม เสียงเพลงมันดังค่ะ ค่ะ หามุมอยู่ค่ะ คุณผู้ชม เสียงเพลงเขาเปิดสงกรานต์กันเนาะค่ะ ดังแฮง จินตนาหามุมบ่ได้ค่ะ คุณผู้ชม แดดฮ้อนแฮงแฮงค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ เล่นน้ำระมัดระวังเด้อค่ะ ย้านเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ที่กำลังเล่นน้ำกันสนุกสนานในเวลานี้ค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ เพราะว่าแดดแฮงเราถืกน้ำเนาะค่ะ คุณผู้ชม แดดขี่รถจะเหลียวบ่เห็นถนนอยู่แล้วค่ะ เอาค่ะ จินตนาจะลงแนวทางฮานอยมัดรวมค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยมัดรวมของมาดาม แล้วก็พ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ แล้วก็ของอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชม สามอาจารย์สามเซียนเหมือนเดิมค่ะ <coughs> สี่นอย คือเก่าเหมือนเดิมกับทุกมื้อค่ะ คุณผู้ชม นำแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมเด้อค่ะ คุณผู้ชม เฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP ค่ะ ทั้งหมดมีด้วยกันสี่นอยค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ จินตนากะลงทุกมื้อเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ มื้อนี้รู้สึกเงียบๆ จักหน่อยหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศนำสงกรานต์ทางบ้านจินตนาจะบ่ค่อยมีคนเล่นเนาะค่ะ แถวนี้ แต่ว่าเปิดเพลงดังมากยามผ่านค่ะ คุณผู้ชมไปเที่ยวไสกันแน่นอค่ะ เก็บบรรยากาศดีๆ นะคะ คุณผู้ชม ขอให้ม่วนให้ชื่น ขอให้สดชื่นแจ่มใสวันสงกรานต์ ให้ชุ่มฉ่ำด้วยสายน้ำอันเย็นฉ่ำค่ะ น้ำที่เป็นมงคล ไปขอพรผู้ใหญ่เนาะค่ะ คุณผู้ชม ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณกับเรา จินตนายังบ่ได้ออกไปเลยค่ะ คุณผู้ชมเอ้ย ยังงมอยู่ในบ้านอยู่ค่ะ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ <laughs> หน้ายังได้ล้างอยู่ค่ะ คุณผู้ชมเอ้ย ค่ะ เราก็จะออกไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ มีของติดไม้ติดมือไปหาไหว้ผู้ใหญ่ค่ะ ผู้มีพระคุณกับเราค่ะ ผู้เคยเลี้ยงดูปูจีเฮา ผู้เคยเฮาฮู้จักค่ะ ผู้มีบุญคุณพระคุณกับเฮาค่ะ คุณผู้ชม ทำเป็นประเพณีค่ะ ให้สอนลูกหลานสืบต่อไปเนาะค่ะ ว่าประเพณีเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะ ให้ฮู้จักความ ให้เป็นเด็กที่รู้พระคุณ รู้ที่ต่ำที่สูงค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นสอนมาเนาะ พอมาฮอดรุ่นแล้วเฮาแล้วก็ย้านมันเสื่อมสลายไปค่ะ จินตนาก็เลยอยากทำให้มันเหมือนเดิมค่ะ ให้ลูกให้หลานเห็นค่ะ พอทำแล้วมันดีขึ้น เฮาก็จะได้บอกว่านี่บ่ เห็นแล้วบ่ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแบบเนี้ยมันเลยดี จั่งซี้นะคะ คุณผู้ชม เพราะคนทุกมื้อนี่รู้สึกว่าเร่งรัด แล้วก็เอาทางยุโรปมาใส่กันเนาะค่ะ เรียบๆ ง่ายๆ เกินไป บางทีง่ายเกินไปมันก็ข้าม สิ่งที่เรามองไม่เห็นสูงสุดที่เฮาเคยนับถือมาค่ะ ลบหลู่หลายเขาก็ เพิ่นด้วยความเชื่อเนาะค่ะคุณผู้ชม เว้าไปคุณผู้ชมจะฮู้จักอยู่ดอกเนาะค่ะ แต่ว่าคันคนรุ่นใหม่ก็จะบ่ฮู้ แต่ถ้าคนทางภาคกลางก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือไหว้เหมือนกัน แต่จะไม่ถืออะไรมากมายเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นใช้ชีวิตอย่างง่ายๆ ซี้นะ ก็ตามสะดวกตามสบาย เพราะต้องทำมาหากินค่ะ แต่คนอีสานมันไม่อยู่อย่างนั้นค่ะ เมื่อสมัยก่อนค่ะ เพิ่นจิอยู่กันแบบมีพี่มีน้อง มีพ่อมีแม่ มีญาติพี่น้องกัน ตุ้มซุมกันค่ะคุณผู้ชม บัดนี้พอถือมาแล้วก็บอกถึงลูกถึงหลานเนาะค่ะ ต้องเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้สืบไปนะคะ เพิ่นสิเฮ็ดจั่งซั้น จินตนาก็เลยสิได้ไปเฮ็ดสืบต่อนำเพิ่นล่ะค่ะคุณผู้ชม เอาไว้หาเฒ่ามาได้สอนลูกสอนหลานเนาะค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งฮานอยดีกว่าค่ะ ฮานอยมัดรวมวันนี้ค่ะ มีทั้งหมดสี่นอยค่ะ แล้วก็มีสามอาจารย์สามเซียนค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชค แล้วก็มาดามคำนวณ กับพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ คุณผู้ชม ไปดูตัวเลขกันเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ฮานอยวันที่ 15 เมษายน 2567 ค่ะ วันนี้ค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 15 ค่ะ 15 ฮานอย สี่นอยค่ะ คุณผู้ชม สี่นอยของอาจารย์ยอดนะคะ ของพ่อเซียนยอดเมื่อวานไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ค่ะ พ่อเซียนยอดให้มาเด่นรูด 3 และ 2 ค่ะ จับคู่ให้ 30 22 63 33 แล้วก็ 11 ค่ะ สามตัวจับคู่ให้ 022 730 355 603 911 แล้วก็ 233 ค่ะ คุณผู้ชม บนล่างเด้อค่ะ รูดที่ 3 และ 2 ดูตัวรูดของเพิ่นค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ของเมื่อวานค่ะ ของเมื่อวานเพิ่นให้มารูดวิ่ง วิ่งรูดค่ะ คุณผู้ชม 6 กับ 2 เข้าที่ 6 กับ 2 แต่จับคู่ให้ไม่เข้าค่ะ 16 ของเพิ่นอยู่ไหนวะ จับคู่ให้ค่ะ คุณผู้ชม 16 ไม่มีนะ เมื่อวานมีแต่ 26 แล้วก็ เอาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอของวันนี้ค่ะ วันที่ 5 ค่ะ คุณผู้ชม ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของมาดามค่ะ คุณผู้ชม เมื่อวานมาดามแตกนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ดูของเมื่อวานของมาดามนะคะ ของมาดามแตกค่ะเมื่อวาน แตก 96 แล้วก็ตัวโตดค่ะ คุณผู้ชม เมื่อวานนะคะ ติดตามเด้อค่ะ คุณผู้ชม ติดตามช่องจินตนา Channel ค่ะ จะได้เห็นตัวเลขแนวทางดีๆ ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางฮานอยมัดรวม สี่นอยด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม สี่นอย แต่ส่วนมากของมาดามจะเข้าอยู่ปกติพิเศษนี่บ่อยมากค่ะ คุณผู้ชม เมื่อวานก็เข้าที่พิเศษ เอ้ย เข้าปกติบ่ค่ะ เมื่อวานนี่สามตัวโต๊ดเนี่ย สามตัวโต๊ดเข้าปกติค่ะ เพิ่นสิเข้าอยู่ปกติกับไอ้พิเศษนี่ล่ะคุณผู้ชมค่ะ ดูของวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม 15 เมษายน 2567 ค่ะ มาดามให้วิ่งรูด 1 และ 3 ค่ะ วิ่งรูด 1 และ 3 จับคู่ให้ 37 18 38 19 39 11 แล้วก็ 33 ค่ะ จับคู่ 3 ตัวค่ะ 4 หาง 137 138 139 แล้วก็ 113 ค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ เติมตัวเลขแนวทางดีๆ ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ของอันเดิมนะคะ จินตนาลืมเอาว่างให้ ขอโทษค่ะ โอ้ย วินเวียนค่ะ คุณผู้ชม วินเวียนค่ะ อันเดิมนะคะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ แล้วก็เดี๋ยวจินตนาให้เบิ่งของเซียนยอดมื้อวานเนาะค่ะ แคปหน้าจอใหม่เด้อค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าลืมเทียบของเดิมให้ค่ะ เป๋อๆ แล้วล่ะจินตนา เอาค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ของเซียนยอด เอ้า ของอาจารย์ต้อย ขอโทษนะ โอ้ย จังใดนี่ เอาค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ วางผิดที่เนาะ ตาลายไปแล้วอะ ค่ะ อันนี้ก็ของมาดาม แล้วก็ของเซียนยอด ของอาจารย์ต้อยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นของอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 15 ค่ะ ของอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์ต้อยให้มาค่ะ เมื่อวานค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์ต้อยก็เข้าอยู่เด้อค่ะ เข้า 26 ค่ะ คุณผู้ชม เข้า 62 ค่ะ ผลออก 62 นะคะ คุณผู้ชม ของเพิ่นกับเข้าค่ะ เพิ่นให้วิ่งรูดมา 6 กับ 7 ค่ะ คุณผู้ชม เข้า แต่ก็วันนี้ให้มา 0 และ 1 เป็นตัวรูดบนล่างค่ะ คุณผู้ชม 4 นอยค่ะ มีเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP ค่ะ คุณผู้ชม จับคู่ให้ 3 ตัว 50 05 51 15 06 60 ค่ะ แล้วก็ 6116 ค่ะ ส่วนเลขวิน 01 25 67 ค่ะ ไปวินกับ 0 กับ 1 ค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นดึง 0 กับ 1 ลงมาให้แล้วค่ะ จับวินกันเองค่ะ คุณผู้ชม 4 นอยเด้อค่ะ บนล่างค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ให้เบิ่งของเก่ามื้อวานเพิ่นเนาะค่ะ คุณผู้ชม ของเก่าของเดิมเมื่อวานเข้าค่ะ คุณผู้ชมเห็นปะคะ ตัววินเข้าเป๊ะๆ เลยค่ะ ของอาจารย์ต้อยค่ะ ไม่เบาค่ะ คุณผู้ชม เข้าตัวตรงยังไม่พอ ยังเข้าตัวที่เพิ่นจับวินเนาะค่ะ จับวินกันเลยค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็แคปหน้าจอรวมเซียนด้วยค่ะ คุณผู้ชม จินตนาฟ้าวค่ะ คุณผู้ชม ถ้าได้กินข้าวเช้านี่มันบ่ายโมงแล้วค่ะ แล้วก็เป็นนอนบ่พอนะคะ คุณผู้ชม เลยเป็นวินๆ เบิ่งตัวเลขก็บ่ชัดเจนปานใด เอาค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ดูแนวทาง แนวทางฮานอย ฮานอยมัดรวม 4 นอย ได้มาจากการคำนวณค่ะ มีของพ่อเสิร์ช จินตนาลงไปให้ก่อนแล้วแต่เช้าเนาะค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ของพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ ฮานอยมาดามคำนวณ แล้วก็ฮานอยของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ คุณผู้ชม สามอาจารย์สามเซียนนี้เข้าทุกวันนะคะ คุณผู้ชม อาจารย์ต้อยกับมาดาม เข้าตัวจับคู่ให้บ่อยมาก แล้วก็ตัวโต๊ดค่ะคุณผู้ชม ตัวโต๊ดของมาดามเข้าบ่อยมากค่ะ แล้วก็ของพ่อเซียนยอดจะเข้าตัวเด่นตัวรูดค่ะ ให้เบิ่งตัวเด่นตัวรูดเพิ่นเด้อค่ะ ตัวเด่นตัวรูดชนกันเด้อค่ะคุณผู้ชม 3 วันนี้ 3 ชนกันค่ะ แต่ 0 กับ 1 ไม่ตรงกับพ่ออาจารย์ต้อยเนาะค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมในช่องจินตนา Channel เบิ่งตัวเลขแนวทางทุกๆ แนวทางในช่องจินตนา Channel จินตนาขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดีหมานๆ ทุกคนมีความสุขกายสุขใจ มีเงินร่ำๆ รวยๆ หมดหนี้หมดสินทุกๆ คนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ